สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับไม้เซลฟี่ sorf รุ่น k ยี่สิบเก้า นะจ๊ะ เขาบอกว่าตัวนี้นะครับ เฮ้ย ดีมากดีมาก อ่ะ สิ่งที่เราได้มานะครับหนึ่งจากกล่องนะครับสองนะครับ คู่มือสามนะครับ ก็คือไม้เซลฟี่ตัวนี้นะครับ สาเหตุที่ซื้อรุ่นนี้มาเขาบอก เพราะว่า สองร้อยสิบห้าเซนติเมตรนะครับ เฮ้ย แล้วก็แข็งแรงด้วยอ่ะหนึ่งนะครับ นี่จ้าวัสดุงานแข็งแรงนะครับ ยืดได้ยาวขนาดนี้เลยจ้า นี่ยืดได้ยาวเลย นี่ครับ แข็งแรงมากตุ๊ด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 นี่ เดี๋ยวให้ดูก่อนดูเนื้องานดีๆ ถ้าเกิดเป็นทั่วไปนะครับ มันจะเล็กๆ เห็นไหมไอ้นี่มันอันใหญ่นะครับ แล้วก็เกรดพลาสติกค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่ เออ ยืดออกมา ยืดออกมา คือ สองร้อยสิบห้าเซนจริงๆอะจ้ะนะครับ คือมันยืดยาวได้ขนาดนี้แล้วดูนะครับ เวลาตั้งฐาน เฮ้ย แข็งแรงด้วย เพราะอะไรครับ นี่จ้า แข็งแรง เดี๋ยวให้ดูปุ๊บ เวลาตั้งฐานนะครับ แกะมาจ้า มันจะเป็นแบบ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้ เห็นไหม ตึ๊ด อืม เห็นไหมครับ ให้ดูตรงฐาน อ้าว <laughs> สูงมากไปกระแทก ไปกระแทกข้างบนเพดาน อ่ะย้อนมาก่อน สูงจริงอย่างเมื่อกี้ไปโดนกำกำแพงเพดานมา เห็นไหม นี่ดูดิ เนี่ย เห็นไหม แล้วมั่นคงด้วย มั่นคงด้วย วางแล้วมั่นคงนะครับ เนี่ย ถือเซลฟี่ก็มั่นคงนะจ๊ะ แต่จะหนักนิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ถ้าเกิดไม่ไม่แข็งแรงอาจจะต้องใช้สองมือนะครับ คราวนี้เรามาดูนะจ๊ะ กับตรงนี้ นี่ตรงนี้จ้ะ สมมุตินะครับ เราเซลฟี่อยู่ปึ๊บ อยากจะหมุน นี่ตรงนี้หมุนคอตรงนี้ได้ นี่ เห็นไหมครับ นี่จ้าหมุนอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ เห็นไหม ปรับแบบละเอียด คือจะให้ฟังเสียงตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่ นี่คือการปรับแบบละเอียดนะ มันจะค่อยๆมา ถ้าเกิดเป็นของทั่วๆไปอ่ะแบบเกรดธรรมดาจะไปเลยทีเดียวใช่ไหมครับ มันจะควบคุมองศาไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้อยากให้ดูนี่จ้า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอืม ตรงนี้เห็นไหมวัสดุ คือคุ้มค่ามากอ่ะ ตัวนี้ราคาสามเก้าเก้านะครับ คือถ้าเกิดใครใช้อันละเก้าสิบเก้าบาทครับหรือร้อยเก้าเก้าแล้วบอกว่าพี่อั้นอยากได้ดีกว่านี้ดีกว่านี้ ไอ้ตัวเนี้ยสามเก้าเก้าคุ้มมาก คุ้มมากครับนี่ให้ดูด้านหลังด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปฟัง เนี่ยเนี่ยหมุนได้ไหมครับ เนี่ย อ่ะสมมตินี่เห็นไหมแก๊กแก๊กแก๊กอ่ะสมมติปุ๊บอ่ะ ไม้เซลฟี่ตรงนี้ เอ๊ะมุมนี้ไม่ได้แบบนี้ หรือใครนะครับ ตั้งอยู่มุมเนี้ย ถ่ายนะครับมาปุ๊บเห็นไหมเรื่องนี้สะดวกสะดวกจ้า เพราะว่าถ้าเกิดเป็นไม้เซลฟี่ธรรมดาใช่ไหมครับที่ไม่มีตัวเนี้ยเราก็ต้องคอยเลื่อนไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่านี่มีจ้าปุ๊บเห็นไหมสะดวกมากสะดวกมาก โอเคงานก็เกรดดี เออไอ้นี่ไว้ทำอะไรเนี่ย ไอ้นี่จะเป็นรีโมทสั่งให้มันอะไรครับถ่ายรูปมั้ง เมื่อก่อนมันจำเป็นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เรามีฟังก์ชันอะไรยกมือนะครับ หรือว่าสั่ง capture อย่างเงี้ยไอ้มันก็ถ่ายได้นะครับดังนั้นไอ้ตรงนี้มันก็จำเป็นเท่าไหร่ แต่เมื่อก่อนสำคัญนะครับไอ้ตรงรีโมทเนี้ยเพราะมันไม่มีฟังก์ชันนี่ไงมันมันก็จะถ่ายไม่ได้ถ้าเกิดอย่างเงี้ยปุ๊บเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เราทำได้ใช่ไหมเมื่อก่อนไม่มีก็อย่างเงี้ยถ่ายนะครับ มันต้องไปจิ้มนะครับดังนั้นเขาจะมีอะไรรีโมทไว้ป้องกันนะครับ แบบสั่งได้สั่งได้นะครับ ก็กดชึบอ่า ให้เราถ่าย โอเคครับนี่วัสดุงานดีดีดี ดีมากดีมาก คุ้มกับราคาที่จ่ายไปครับ โอเคครับแล้วเจอกันรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับเออใครสนใจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไลน์ให้นะครับ และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ